สวัสดีครับไม่พูดมากเดี๋ยวพาไปดูเห็นคนบอกแบบนี้มาเยอะแล้วนี่นะครับสมุดวาดรูปที่ใช้ยี่ห้อ Renaissance Watercolor Page หรือเรียกง่ายๆสมุดวาดรูปสีน้ำเขาไม่ได้จ่ายนะครับรวมๆแล้วก็สวยยังเรามาดูรูปที่2กันเลยเพราะว่ารูปที่1ไม่ได้อยู่ในสมุดนี้ผมจะพูดแค่คร่าวๆนะครับแต่ละรูปมีวิดีโอของตัวเองอยู่แล้วมาดูรายละเอียดกันรูปนี้เทโดยใช้น้ำชาเขียวนะครับชอบตรงนี้เมื่อมันเหมือนป่าอเมซอนในการ์ตูนนะต่อกันที่รูปที่3เลยอู้เละมากรูปนี้ผมใช้น้ำอะไรนะเดี๋ยวก่อนหาดูก่อนผมใช้น้ำสตรอเบอรี่เหรอไม่ใช่จำได้ละมันคือกาแฟเม็กซิโกภาพนี้ผมชอบคลื่นน้ำนี่แหละแล้วก็ใบไม้ตรงนี้ต่อไปรูปที่4รูปนี้ผมใช้น้ำสตรอเบอรี่ใช่ไหมใช่ถามใครไม่รู้น่าจะใช่มั้งรายละเอียดรูปนี้ก็จะอยู่ที่เงานะครับเงาในน้ำเงาต่างๆรูปนี้ใช้ได้ผมถือไอ้ปากกานี่ทำไมวะเนี่ยรูปต่อไปเจ้าค่ะรูปนี้ก็จะอ้าวถืออะไรมาอีกแล้วช่างมันแล้วกันรูปนี้ผมใช้ชาเขียวนะครับทะเลที่มีเกาะต้นมะพร้าวมันเหมือนทะเลสาบมากกว่ามันมีไอ้พวกนี้มีนกด้วย นกร้องรูปต่อไปรูปที่5รูปนี้เทด้วยน้ำชาเขียวเหมือนเดิมรูปนี้ผมชอบทั้งหมดเลยเพราะผมระบายสีค่อนข้างเป๊ะกับจินตนาการในหัวหน้าต่างร้างก้อนอิฐเก่าท่ามกลางจักรวาลเงียบสงบเด็กน้อยกับคู่หูมีแสงเงาด้วยบรรยายทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวคนดูง่วง
รูปต่อไป
ค่ะรูปที่6
ใช้ชาเขียวเหมือนเดิมนะคะ
บรรยากาศรูปนี้ก็จะ
เป็นชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้แหละหาเช้ากินค่ำไปว่างๆหลานเอ้ยตาจะเอามรดกนี้ให้
ไม่นะคุณตาคะ
ไอ้หลานเวนมึงเป็นกระเทยตั้งแต่เมื่อไหร่รูปต่อ
<coughs> รูปต่อไปเฮ้ยถึงรูปความรักแล้วเหรอเนี่ยช่างหวานเหลือเกินไม่อยากจะพูดทั้งตอนเด็กตอนโตขอแต่งงานแล้วสินะหมุนอู้น่ารักเรารีบข้ามดีกว่าดูแล้วมันบาดใจลืมพูดรูปนี้ใช้น้ำสตรอเบอรี่ด้วยยิ่งปวดใจรูปต่อไปดีกว่ารูปที่9ใช่มั้งใช่แล้วใช้น้ำชาสตรอเบอรี่รูปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมันก็แค่ทะเลในน้ำที่ผมทำดาวเป็นจักรวาลหมายถึงในถ้ำนั่นแหละรูปที่10รูปนี้ผมสาดน้ำบลูเบอรี่รูปนี้เป็นรูปของคนอกหักที่ขอกันมาเต็มช่อง comment ผมไม่ยุ่งแล้วกันแบบรูปต่อไปรูปที่11รูปนี้ผมใช้น้ำแดงธรรมดานี่แหละมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งตามลายน้ำที่แห้งนอกเมืองและในตัวเมืองมีตึกอยู่ตรงนี้ด้วยรูปที่12รูปนี้น้ำชาเขียวอีกแล้วฮะรายละเอียดก็อยู่ที่ต้นหญ้านี่แหละเท่านี้แหละจะพูดอะไรต่อดีวะเนี่ยซูมดูชัดๆชัดพอแล้วรูปต่อไปรูปที่13รูปนี้ผมสาบน้ำสตรอเบอรี่ ผมจะพูดอะไรต่อดีมีดอกไม้ดนลมพัดรูปที่14รูปนี้ผมใช้น้ำแดงผมใช้มันสร้างเป็นศิลปะมันเป็นสัตว์ประหลาดที่โหดร้ายมากๆหนึ่งหัวตรงนี้สองหัวอาปากใหญ่ๆอยู่ตรงนี้สามหัวหัวที่สี่หัวที่ห้าตรงนี้เอากระเทยมาพากหน่อยสิ
หัวที่6นะคะตาตรงนี้แล้วก็ปากตรงนี้นะคะเห็นไหมคะหัวที่7นะคะเป็นตัวอะไรไม่รู้ค่ะตัวที่8นะคะเหมือนช้างแต่ก็ไม่ใช่ค่ะคุณตาคะมาพากหน่อยค่ะ
ตัวที่9และตัวที่10
รูปต่อไปรูปสุดท้ายก็จะประมาณนี้นั่นเองนะเทด้วยน้ำแดงฮะก็จบไปแล้วสำหรับ season 1 รวมๆแล้วก็สวยซีซั่นต่อไปก็สมุดเล่มต่อไปนั่นเองไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะ